สวัสดีครับ เจมมาโตกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งพร้อมกับของใหม่ ซึ่งน่าจะเป็นของที่หลายๆคนอยากได้นะ แล้วก็ถามกันมาเยอะมากสำหรับของชิ้นนี้ก็คือตัว skin ปืน M1014 แล้วก็ P90 Titan Attack on Titan หรือว่าผ่าพิภพไททันนั่นเอง โดยปืนนี้นะครับจะมาอยู่ในกิจกรรมตั้งแต่วันที่ 24 มีนาคม ไปจนถึงวันที่ 9 เมษายน 24 มีนาถึง 9 เมษายนหลังจากนั้นจะกลายเป็นของแรนะครับ แล้วก็ไม่มีทางนำกลับมาขายอีกแน่นอน ใครที่จะไปเชื่อแบบสตรีมเมอร์ช่องอื่นที่เขาบอกว่าเดี๋ยวก็เอากลับมาขายเดี๋ยวก็เอามาให้สุ่มแล้วแต่น้องพี่แค่เตือนไว้นะครับ ก็ดูตัวอย่างจากOne Punch Man แล้วก็ Ragnarok ได้นะครับว่ามันไปแล้วไปรับไม่กลับมา ของทุกอย่างในกิจกรรมไททันนะครับ จะกลายเป็นของแรหลังวันที่ 9 เมษายน ยกเว้นอันเดียวก็คือตัวชุดรีวายนะชุดรีวายเนี่ยจะเป็นของแรตั้งแต่วันที่ 31 มีนาคม คือหลัง 31 มีนาปุ๊บ ชุดรีวายไม่ต้องมาแล้วนะ คือเป็นของแรไปแล้วนะ ส่วนของชิ้นอื่นของไททันก็คือจะมีชุดไททันเอเลน ชุดไททันเกราะ ชุดหน่วยสำรวจผู้หญิงนะครับ ปืน M1014 แล้วก็ปืน P905 ชิ้นเนี้ยจะกลายเป็นของแรหลังวันที่ 9 เมษายน โอเค ทีนี้เรามาดูปืนกันดีกว่านะครับ เริ่มจากปืน P90 ก่อนละกันเนาะ P90 มันมีแบบหลายตัวให้เลือกมากเลย P90 โอเค P90 ปกติตัวที่พี่ใช้อยู่จะเป็นตัวนี้นะ ที่บวก damage 2แล้วก็อัตราในการยิง 1 แต่บางคนอาจจะเลือกใช้ปืนนี้นะครับ The Punisher ที่บอกว่าอัตราในการยิง 2 แล้วก็ damage 1เนี้ยมันทำให้ช่วยเราลากหัวง่ายขึ้น อันนี้ก็แล้วแต่น้องแล้วแต่ความถนัดนะครับแต่ละคนเนี่ยจะมีความถนัดในการใช้ เขาเรียกว่าอะไรนะอัตราในการยิงหรือว่าลั่นที่ต่างกันนะครับ บางคนชอบลั่น 1 บางคนชอบลั่น 2นะ บางคนบอกว่าไอ้ปืนพวก SMG เนี่ยมันยิงเร็วอยู่แล้วนะครับ แต่ว่า damage มันต่ำเพราะฉะนั้นเอาปืนที่มันบวก damage แต่ว่าอัตราในการยิงบวก1ดีกว่า อันนี้ก็จะมีพวกหนึ่ง ที่คิดแบบนี้ ส่วนบางพวกบอกว่าเอ้ยผมแบบเน้นอัตราในการยิงดีกว่า ผมว่าแบบเดี๋ยวผมลากหัวลากหัวเอามันน่าจะแบบตายง่ายกว่านะครับ ก็แล้วแต่น้องนะครับ ส่วนตัวนี้วันนี้เรามีตัวใหม่มานำเสนอนะเป็นตัวที่อยู่แบบ อีกทางเลือกหนึ่งที่ดีพอๆกัน 3 ตัวนี้นะครับ ก็คือนี่ เป็น P90 Attack on Titan นะครับ เป็นเนี่ย Titan 50 เมตร นี่ตัวนี้ ให้ดูหมุนให้ดูกัน ตัวนี้จะบวก อัตราในการยิง1นะครับแล้วก็เจาะเกราะ1ลดความเร็วในการเคลื่อนที่อย่างที่บอกไปว่าความเร็วในการเคลื่อนที่เนี่ยมันเป็นอะไรที่ถ้าเอามาลดแล้วจะดีกับเรามากๆเพราะว่าปกติเราไม่ถือปืนวิ่งเราจะเปลี่ยนเป็นหมัดวิ่งนะครับเพราะฉะนั้นความเร็วในการเคลื่อนที่เนี่ยมันจะลดเฉพาะตอนที่เราถือปืนนี้เท่านั้น ถ้าเราถือ P90 อันนี้อยู่แล้วสลับไปใช้ ปืนอื่นหรือว่าเราสลับไปใช้หมัดวิ่งเนี่ยความเร็วในการเคลื่อนที่มันจะไม่โดนลดลงนะครับก็สามารถ เหมือนกับได้ความเร็วในการเคลื่อนที่ได้เต็มๆนะ ส่วนอัตราในการยิงกับเจาะเกราะนะครับ ขึ้นให้ดูเลยดีกว่านะเพื่อความง่ายๆวันนี้พี่มีการเทียบนะครับ damage ของตัว P90 มา4แบบด้วยกันก็คือแบบไม่บวก damage ไม่บวกเจาะเกราะนะครับบวก damage 1บวก damage 2แล้วก็บวกอัตราการเจาะเกราะ1นะครับมาดูกันถึงความแรงที่ด้าน นี่ โอเคนะครับเรามาดูความแรงกันดีกว่า เราจะเห็นได้ว่าอัตราการเจาะเกราะ1เนี่ยถ้าเกิดเทียบกับ damage 1เนี่ย คือมันจะดีตั้งแต่คนใส่เกราะ1ขึ้นไปนะครับ มันจะยิงแรงกว่าตั้งแต่คนใส่เกราะ1ขึ้นไป แต่ถ้าเกิดเราเอาตัวนี้มาเทียบกับตัวที่บวก damage 2นะครับ มันจะยิงแรงขึ้น ตั้งแต่คนใส่เกราะ2ขึ้นไปนะครับก็คือเกราะ2เกราะ3เกราะ4เนี่ย P90 ตัวที่บวกอัตราในการเจาะเกราะ1จะยิงแรงกว่า ตัวที่บวก damage 2ไม่ใช่ damage 1นะ damage 1คืออัตรา เจาะเกราะ1จะแรงกว่า damage 1ตั้งแต่เกราะ1นะครับส่วนเจาะเกราะ1จะแรงกว่า damage 2ตั้งแต่เกราะ2เข้าใจง่ายๆนะครับ ทีนี้ที่เหลือเราก็ต้องไปดูว่าเอ้ยเราอยากจะได้ความเร็วในการยิงขนาดไหนถ้าเราชินกับความเร็วในการยิงแบบลั่น1ปืนตัวนี้ก็จะแรงกว่าปืนที่เป็น ตู้อีโวอีกนะ ตั้งแต่เกราะ2 3 4ขึ้นไปถ้าเกิดเราชอบการลั่น2นะครับเราก็ยังคงไปใช้ปืนตัว The Punisher ได้อันนี้แล้วแต่ว่าเราชอบแบบไหนนะครับ ต่อมามาดูที่ปืน shotgun บ้างดีกว่า shotgun เนี่ยตัวที่พี่ใช้อยู่ตอนนี้จะเป็นตัวที่บวกอัตราในการยิง2ความเร็ว reload 1นะครับส่วนตัวใหม่นะตัวนี้ นี่โอ้โหมีเอฟเฟกต์ อลังการงานสร้างถือในล็อบบี้ได้ด้วยนะ ดู มันแอบ <coughs> อาจจะแหวะไปนิดนึงแต่ว่ามันก็เท่นะดูดิมีแบบ ประกายไฟนะแล้วก็ควันอันนี้จะเอาดีไซน์มาจากตัวไททันกี่เมตร60เมตร ไททันกี่เมตรนะจำไม่ได้ว่ากี่เมตรอะไททันยักษ์อะนะครับ นี่ มันแอบแหวะไปหน่อยเนาะ แต่ว่าก็เท่อะคือเป็นปืนที่แบบเหมือนแบบแหละออกมาจากปากไททันดูดิแหละ ตัวนี้ต้องบอกว่าแรงแบบ แรงจนไม่รู้จะแรงยังไงแล้วอะบวก damage 2เจาะเกราะ1นะครับ เดี๋ยวพี่มี damage ให้ดูนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าปืน M1014 หรือว่าซองเก่าอะยังไม่มีตัวไหนที่บวกเจาะเกราะใช่ไหมปกติจะมีบวก damage 1แล้วบวก damage 2แล้วนะครับแล้วก็ บวกอัตราในการยิงแล้วเนี่ยเห็นไหม damage 1อันนี้กับอัตราในการยิงกับระยะนะครับอันนี้ damage 2นะซองไฟบวก damage 2 magazine อันนี้บวกอัตราการยิง2กับความเร็ว reload นะแต่ยังไม่มีตัวไหนที่บวกเจาะเกราะตัวนี้เป็นตัวแรกที่บวกเจาะเกราะแต่พี่บอกแล้วว่าอัตราการเจาะเกราะเนี่ยมันทำให้ เราสามารถยิงได้แรงมากๆนะ เพราะฉะนั้น ไปดูการเทียบ damage ไหมหรือเข้าไปดูในเกมก่อนไม่ต้องดูในเกมหรอกเนอะเทียบ damage ให้ดูเลยดีกว่า ไปปั๊บนี่นะโอเคนะครับสำหรับ M1014 ปกติเนี่ยมันจะยิงทีละ6นัดถ้าโดนเต็มๆนะ อันนี้พี่เอาตัวที่ไม่บวก damage เจาะเกราะ บวก damage 1บวก damage 2แล้วก็บวก damage กับเจาะเกราะมาให้ดูนะครับว่า damage มันต่างกันขนาดไหน คือด้วยความที่มันไม่มีเจาะเกราะ1อ่ะเพราะฉะนั้น damage 2มันจะแรงกว่า damage 1อยู่แล้วอย่างที่เราเห็นถูกไหม แต่ว่าถ้าเรามาเทียบ damage 2กับ damage 2กับเจาะเกราะ1เนี่ย บอกเลยว่า แรงขึ้นตั้งแต่เกราะ1เลยนะครับคือเกราะ0หรือว่าไม่มีเกราะเนี่ย damage จะเท่ากัน เพราะมันบวก damage 2เท่ากัน พอมีเกราะขึ้นมาเมื่อไหร่อะตัว damage 2เจาะเกราะ1หรือว่าตัว M1014 Attack on Titan ของเราเนี่ยจะยิงแรงที่สุดในเกมแล้วนะครับก็คือจะยิงแรงขึ้นตั้งแต่เกราะ1เกราะ2เกราะ3เกราะ4 4เกราะเลยนะครับปืนนี้ยิงแรงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดแล้ว damage ที่น้องเห็นนะครับเป็น damage ต่อ1นัดเพราะฉะนั้นถ้าเกิดโดนจริงๆอ่ะมันมีโอกาสโดนได้ถึง6นัด เช่น damage ที่เกราะ4น้องเห็นว่ามันเพิ่มมาแค่3แต่ถ้าเกิดน้องยิงโดนเต็มๆเนี่ย คือมัน3คูณ6เท่ากับ18นะครับก็ถือว่าแรงกว่าตัวเก่ามากๆแต่ถ้าเกิดใครแบบว่าชินกับการที่ต้องแบบ ยิงออกเร็วๆนะอันนี้ก็ต้องลองไป test กันดูว่าเราคิดว่า damage ที่เพิ่มขึ้นมาหรือว่าเราชอบอัตราในการยิงมากกว่านะครับลองไปเล่นกันดูนะ จบแล้วยังไม่จบ <laughs> ยังไม่บอกเลยว่ากิจกรรมมายังไงใช่ไหมอู้เกือบลืม กิจกรรมนะกิจกรรมเนี่ยจะมาอยู่ในเป็น อีเวนต์กิจกรรมที่เสียเงินเล่นนะครับ ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ตะกี้บอกไปแล้ว24ถึงวันที่9เดือน4นะซึ่งในกิจกรรมนี้วิธีการเล่นของมันก็คือมันจะเหมือนเป็นแผนที่ครับน้องแล้วน้องก็สามารถเลือกได้ว่าจะสุ่ม1ครั้งหรือว่าสุ่ม5ครั้ง สุ่ม1ครั้งราคา29เพชรสุ่ม5ครั้งราคา119เพชร เวลาที่เราสุ่มเนี่ยเราก็จะมีโอกาสได้ของรางวัลเยอะแยะมากมายนะครับยกตัวอย่างเช่นเซต Wolf Squad นะเซต Fog Leader นะครับของแบบเซตเจ้าพ่อนะ เซต Imperial Guard Imperial กัปตันโอ้โหเซตดอกไม้เหล็กแล้วก็อื่นๆอีกเยอะแยะมากมายอันนี้คือแค่การกดนะ หลังจากที่น้องกดไปแล้วเนี่ย มันจะมีโอกาสที่น้องจะได้ตัวเขาเรียกว่าเป็นกล่องสมบัติ ซึ่งเวลาที่เราได้กล่องสมบัติเนี้ยเราสามารถเอากล่องสมบัติไปแลกนะครับ ใช้กล่องสมบัติในการแลกปืนหรือว่าแลกของอย่างอื่นนะซึ่งของอย่างอื่นจะมีอะไรบ้างนะก็มีท่าสายทรายนะครับมีเซต Crazy Queen นะครับมีเซต Bloody Insect นะที่เป็นตัวผู้ชายสีแดงๆนะแล้วก็มี P90 Attack on Titan มี M1014 Attack on Titan ซึ่ง เหรียญที่ใช้ในการแลกนะครับ ตัว P90 เนี่ยจะใช้เหรียญในการแลกทั้งหมด 4 เหรียญนะ ส่วนชุด Bloody Insect กับ Crazy Queen เนี่ยใช้ 3 เหรียญแล้วก็ตัว M1014 Attack on Titan จะใช้ทั้งหมด 5 เหรียญด้วยกันนะครับก็สะสมให้ครบ 5 เหรียญนะครับแล้วก็ไปแลกปืนจับไปจับไปของมันต้องมีนะครับน้องเหรียญออกไม่ยากหรอกแล้วก็มีโอกาสได้ของอื่นอีกเยอะแยะมากมายด้วย คุ้มนะไปเล่นกันได้สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube เหมือนเดิมแล้วก็อย่าลืมนะครับอันนี้เป็นของแร หลังวันที่9เดือน4ไม่มาแล้ว รวมถึงอย่างอื่นด้วยนะใครยังขาดอะไรของไททันรีบไปซื้อนะครับ ไปแล้วบ๊ายบาย